เอามาได้เลย เอาก็
บอกเลยว่า บอกเลยขายฝัน
ที่พูดเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ ตาผมเสียวันที่18ครับแล้วเมื่อคืน ตาผมมันมาบอกว่าตื่น ไปเอารถได้เลย แล้ววันนี้ผมเลยมาดูรถ
แล้วก็มาเจอเรากันไหนอ๋อ
เจอกันนี้ นี่เลย
นี่
อันนี้เลยแล้วก็
นอกจากนี้ตายังเข้าฝันอีกว่าเดี๋ยวตาจะมาขอบคุณตำรวจที่จับด้วยตัวเอง
งั้นให้ตามมาไหมครับ
ไอ้ตามาไหม
มาขอบคุณผู้การดีกว่า
ได้ไม่เป็นไรคือรถผมปกติคือสีขาวนี้นะครับหมื่นพ่อแม่ผม3 ปี 60,000 ครับ
นี่หันหลังกลับมาหายไปแล้ว
ของรถคันแรกมีกี่คนมีกี่คันครับเนี่ยตอนนี้ผู้เสียหายมา
จอดที่ซอย 23
หลับเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
สติ๊กเกอร์ยังเหมือนเดิมเลยไหม
นี่ทะเบียนมันคืน
ง่ายๆอ่ะไปหาไอ้เบิร์ดมันสาธุมีจริงเนี่ยไอ้เบิร์ด
ทะเบียน164ไว้พี่โต
ตาผมครับตาเสียวันที่18นะครับแล้ว นายนำแก้วคีรีครับ เมื่อคืนผมนอนครับแล้วก็ตาผมมันมาเข้าฝันว่าเมื่อคืน ว่า ว่าปลุก
ที่สุดเลยพวกคุณอยากได้ทำไมพวกคุณ
ครับแล้วก็ไป ครับ แปลว่าแปลรถได้เลยครับแล้ววันนี้ผมก็เลยมาดูที่สภ.เมืองสงขลานะครับก็คือรถผมก็คือคันนี้ครับได้ดัดแปลงสภาพรถมาแล้วนะครับ ครับคันนี้นะครับ
ปกติของคุณเรียกอะไร
ปกติของผม164ครับงคล164ครับ
งคล1
ครับแล้วเป็นสีขาวนะครับแล้วตอนนี้คือทางแก๊งเขาได้ปรับแต่งหมดแล้วนะครับเพื่อจะให้เจ้าของรถ จำเขาโครงไม่ได้แล้วก็ หรือญาติที่ตามหารถเนี่ยจำเขาโครงไม่ได้นะครับ ครับขอฝากว่าล็อกล้อทุกครั้งด้วยนะครับ